เรื่องราวใน อี พี นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมคดีหนึ่งนะครับที่ว่ากันว่าก่อโดยฆาตกรผู้มีพลังจิตนะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปฟังกันต่อใน อี พี นี้นะครับว่าเรื่องราวใน อี พี นี้เนี่ยมันจะน่าสนใจขนาดไหนในลึกลับจับมาเล่า อี พี นี้ครับ สวัสดีครับพบกับผมนวพชระ
และฝนพัฒนันค่ะ ลึกลับจับมาเล่า อี พี ที่
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
อี พี นี้เนี่ยเรียกได้ว่าลึกลับสมใจเลยเพื่อนๆน่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับเพราะว่าอย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกนะเป็นคดีฆาตกรรมที่ก่อโดยฆาตกรคนหนึ่งที่ว่ากันว่าเธอเนี่ยมีพลังจิตและเดี๋ยวเราจะไปฟังกันนะครับว่าใน อี พี เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ก่อนจะไปเริ่มฟังคลิปนี้กันอย่าลืม
กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับและเรื่องราวในวันนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า อี พี นี้ได้เลยนะครับ เรื่องราวนี้นะครับเราจะต้องเริ่มต้นกันตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เด็กหญิงคนหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า amber bennett เธอเนี่ยมีอายุเพียงแค่ สาม ขวบเท่านั้น ในขณะนั้นนะครับเธอถูกหามส่งโรงพยาบาลด้วยอาการบาดเจ็บที่ศีรษะอย่างรุนแรง พอไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยปรากฏว่าไม่ทันการแล้วนะ เพราะว่าเธอเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับมีเพียงรายเดียวเท่านั้นก็คือแม่ของเธอ แอมเบอร์ christina boyer นะครับ เธอเนี่ยมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้น ซึ่งในตอนนั้นเองนะครับ เธอเป็นคนคนเดียวที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นเอง และประกอบกับเธอนะครับเพิ่งย้ายมาอยู่ในเมืองแคโรลเคาน์ตี้ที่อยู่ในรัฐจอร์เจีย โดยที่ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยไม่ใช่แค่มองว่าเธอเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เท่านั้น ประวัติของเธอเนี่ยทุกคนต่างมองว่าเธอเนี่ยดูเป็นผู้หญิงที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีลูกตั้งแต่อายุยังน้อย แถมยังอาศัยอยู่บนรถเทรลเลอร์ที่เป็นรถบ้านนะครับกับแฟนหนุ่มอีกด้วย พูดง่ายๆก็คือว่าความเป็นอยู่ของเธอหรือความเป็นมาของเธอเนี่ยชาวบ้านที่เขาเห็นว่าเธอเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะครับ เธอเนี่ยดูมีความเป็นผู้ต้องสงสัยเป็นอย่างมาก และประกอบกับการที่เมื่อกี้เล่าไปใช่ไหมครับว่าเธอเนี่ยอยู่เพียงคนเดียวกับลูกสาวของเธอในตอนที่ลูกสาวของเธอเนี่ยเสียชีวิต นั่นก็แปลว่าเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเธอนะครับที่เป็นผู้ลงมือสังหารลูกของตัวเอง แต่ตัวบอยเยอร์เองนะครับเธอเนี่ยปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ทำนะ เพราะว่าในช่วงวันที่เกิดเหตุเนี่ยในเช้าวันนั้นนะครับเธอได้ออกไปทำงานนะเป็นพนักงานพิมพ์ดีดที่อยู่ในเมือง หลังจากนั้นนะครับเธอทำงานไปได้ประมาณ หก ชั่วโมงนะแล้วเธอก็ได้กลับมาบ้าน แล้วก็พบกับว่าลูกสาวของเธออย่างแอมเบอร์เนี่ยก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว โดยที่เธอเองก็ตกใจมากเหมือนกันนั่นยังทำให้เธอนะครับถูกทางตำรวจเนี่ยตั้งข้อหาคดีฆาตกรรมลูกสาวตัวเองเนี่ยอย่างไม่ต้องสงสัยเลยจากพยานแวดล้อมที่ไม่มีใครยืนยันเลยนะครับว่าเธอเนี่ยอยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่า และทุกคนเนี่ยก็มองเธอในแง่ลบอยู่แล้วอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปในตอนแรกนะนั่นยังทำให้ตัวบอยเยอร์เองนะครับเธอเนี่ยถูกจำคุกตั้งแต่ปี หนึ่งพั เก้าร้อยเก้าสิบสอง แต่ด้วยความที่ว่าเธอเนี่ยยังยืนยันนะครับว่าเธอบริสุทธิ์ เธอไม่ได้ลงมืออะไรกับลูกของเธอเองนะครับ และประกอบกับว่าทนายเอ่ยนักข่าวเอ่ยก็มีบางคนนะครับที่เชื่อสิ่งที่เธอพูด ทุกคนเนี่ยก็ยืนยันในความบริสุทธิ์ของเธอเหมือนกัน และก็พยายามหาวิธีสู้คดี เดี๋ยวเราต้องไปฟังกันก่อนนะครับว่าที่มาที่ไปก่อนที่จะมาเกิดเรื่องราวนี้ขึ้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอและเกิดอะไรขึ้นกันแน่บอยเยอร์นะครับเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่เมืองโคลัมบัสในรัฐโอไฮโอ ชีวิตในวัยเด็กของเธอนะครับก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะเพราะว่าแม่ของเธอเนี่ยก็ติดเฮโรอีนนะครับนั่นทำให้เธอเนี่ยถูกส่งไปยังสถานรับเลี้ยงเด็กที่ชื่อแฟรงคินเคาน์ตี้ก่อนที่เธอนะครับจะโชคดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าเธอได้รับการอุปถัมภ์ไปโดยครอบครัวเรนช์นะครับโดยจอห์นเรนช์และโจแอนเรนช์นั่นเองนะครับเธอถูกรับไปเลี้ยงตั้งแต่อายุประมาณสองขวบครึ่งนะครับโดยครอบครัวเรนช์นะแต่ครอบครัวเรนช์เนี่ยพวกเขาเองนะครับก็ไม่ได้รับเธอไปเลี้ยงแค่คนเดียวนะพวกเขาเนี่ยรับเด็กไปเลี้ยงถึงหกคนเลยทีเดียวซึ่งก็ถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะสำหรับการรับไปเลี้ยงเด็กแบบนั้นและไอ้การที่รับไปเลี้ยงเด็กถึงหกคนเนี่ยมันก็ทำให้ความรักมันก็ไม่ทั่วถึงนะครับเพราะว่าความรักที่พวกเขามีให้ก็ต้องกระจายไปกับเด็กหกคนถูกไหมครับภายในบ้านเนี่ยมันก็วุ่นวายสับสนเป็นอย่างมากเลยเพราะว่าต่างคนก็ต่างร้อยพ่อพันแม่ไม่ได้มาจากที่เดียวกันนิสัยใจคอก็ต่างกันอีกด้วยและพอเธอเริ่มอายุได้ประมาณสิบสองนะครับพี่ชายที่เป็นพี่ชายบุญธรรมของเธอภายในครอบครัวเนี่ยก็จัดการลงมือพยายามที่จะข่มขืนเธอนะครับและในวันนั้นเนี่ยเธอก็พยายามจะไปฟ้องพ่อแม่อย่างจอห์นและโจแอนนะแต่ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่บอยเยอร์เล่าให้ฟังเธอเนี่ยก็เก็บความโกรธของเธอไว้แบบนั้นนะครับจนกระทั่งเธออายุได้สิบสี่ปีนะครับจู่ๆไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเธอเนี่ยอยู่ดีก็มีความสามารถพิเศษบางอย่างที่มันพิเศษมากจริงๆนะเพราะว่าทุกๆครั้งที่เธอโกรธหรือโกรธจัดมากๆเนี่ยจู่ๆเธอนะครับจะสามารถใช้พลังพิเศษในการเคลื่อนที่เก้าอี้เคลื่อนที่วัตถุเคลื่อนที่สิ่งของต่างๆนานาได้พูดง่ายๆคือเธอมีพลังจิตนั่นเองนะครับโอ้โหตรงนี้นี่ก็ถือว่าแบบแปลกมากเหมือนกันนะเพราะว่าใช้พลังความโกรธของตัวเองเนี่ยไปเคลื่อนย้ายสิ่งของได้เป็นพลังจิตได้ออกมาเอออันนี้ก็เจ๋งดีเหมือนกันซึ่งไอ้ตรงนี้นะครับก็มีคนพยายามเข้ามาพิสูจน์ความสามารถของเธอเยอะแยะมากมายเลยนะเพราะว่ามันก็ดังนี่ในช่วงยุคนั้นอยู่ดีมีคนมาบอกว่าใช้พลังจิตเคลื่อนย้ายสิ่งของได้เธอได้รับฉายาว่าเป็นเด็กผี poltergeist แห่งโคลัมบัสก็ได้มีพวกนักจิตวิทยาหมอนักคงนักข่าวรายการทีวีนะครับมาถ่ายเธอเยอะแยะมากมายเลยไม่ใช่แค่ประชาชนที่สนใจอย่างเดียวนะครับนั่นทำให้เธอเนี่ยโด่งดังในช่วงเวลานั้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับฉายาเด็กผี poltergeist แห่งโคลัมบัสหลังจากนั้นนะครับก็ได้มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งนะครับที่ชื่อบิลโร เขาได้เข้ามาศึกษาพฤติกรรมของบอยเยอร์นะครับเพื่อที่จะดูว่าเอ๊ะไอพลังพิเศษแบบนี้เนี่ยมันมีมาจากไหนและมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับก็ได้มาเกาะติดชีวิตของเธอนะครับที่บ้านของเธอเลยทีเดียวเขาเนี่ยก็มาพยายามทำบันทึกจดบันทึกเก็บภาพเก็บเสียงเก็บทุกอย่างเก็บเท่าที่จะเก็บได้นะครับเพื่อที่จะมาดูว่าสุดท้ายแล้วไอ้พลังจิตนี้เนี่ยเธอมีจริงหรือเปล่าและปรากฏว่าเขานะครับไม่ได้ทำเคสเธอเป็นคนแรกเขาเนี่ยเคยไปตระเวนทำเคสต่างๆเกี่ยวกับผู้มีพลังจิตมาแล้วมากมายแต่เขาเนี่ยลงความเห็นว่าเธอนะครับคือคนที่มีพลังจิตตัวจริงเลยก็ว่าได้หลังจากที่บิลโรนะครับเริ่มที่จะมั่นใจแล้วว่าบอยเยอร์เนี่ยมีพลังจิตจริงๆเขาจึงได้ชวนให้บอยเยอร์นะครับย้ายไปอยู่กับเขาเพื่อที่เขาเนี่ยจะไปดูแลแล้วก็ไปคอยจัดการว่าเธอเนี่ยมีพลังจิตมาได้ยังไงพูดง่ายๆคือจะพาไปศึกษาต่อที่บ้านของเขานั่นเองซึ่งเขาเนี่ยพยายามจะชวนให้ย้ายไปอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนานะครับโดยในตอนนั้นเนี่ยบอยเยอร์มีอายุเพียงแค่ สิบห้า ปีเท่านั้นเอง แล้วบอยเยอร์เนี่ยก็ตัดสินใจโดยไม่ลังเลเลยนะครับ พอย้ายไปอยู่ที่นอร์ทแคโรไลนาเนี่ยบอยเยอร์ก็ได้มีโอกาสไปทำความรู้จักกับจินนี่เลเกิลนะครับ เธอคนนี้นะครับเป็นจิตแพทย์และนักจิตวิทยาบำบัดนั่นเอง ก็คือมีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลพวกเรื่องราวเกี่ยวกับคนไข้ที่มีปัญหาทางด้านสมอง หรือว่าศึกษาเกี่ยวกับสมองโดยตรงนะครับซึ่งทั้งตัวบิลโรเองและตัวเลเกิลเองเนี่ยก็พยายามเข้ามาศึกษาเกี่ยวกับการมีพลังจิตของบอยเยอร์อย่างใกล้ชิด แล้วในระยะเวลาระหว่างนั้นนะครับครอบครัวเรนจ์เนี่ยก็พยายามที่จะบอกกับบอยเยอร์ว่ากลับมาอยู่บ้านเราเถอะเพราะว่าเธอเนี่ยไปนานแล้วนะครับซึ่งตัวบอยเยอร์เองเนี่ยเธอไม่เต็มใจจะกลับบ้านนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยมีความหลังฝังใจตั้งแต่ตอนที่ถูกพี่ชายพยายามที่จะข่มขืนเธอและพ่อแม่เนี่ยไม่เชื่อในสิ่งที่เธอเล่านะครับและหลังจากนั้นก็มีเรื่องราวบาดหมางอะไรต่อๆกันมาอีกเรื่อยๆเลยจนกระทั่งมาถึงเหตุการณ์ในวันนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยบอยเยอร์ก็ทนการรบเร้าไม่ไหวนะก็เลยกลับบ้านไปกลับไปอยู่กับครอบครัวเรนจ์เหมือนเดิมแต่กลับมาอยู่ได้ไม่นานนะครับเธอก็ได้หนีไปกับผู้ชายอีกคนนึงนะที่ชื่อว่าเจมส์เบนเนตเธอหนีตามไปอยู่กับเขานะครับแล้วก็ได้ไปแต่งงานกับเขาในภายหลังซึ่งในตอนนั้นเธออายุเพียงแค่ สิบหก สิบเจ็ด เองนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยแต่ในตอนนั้นนะครับเธอกลับคิดผิดการที่หนีไปอยู่กับเจมส์เบนเนตหนีจากครอบครัวเรนจ์ที่เธอไม่ชอบไปไปอยู่กับสามีของเธอเนี่ยปรากฏว่าสามีของเธออย่างเจมส์เบนเนตนะครับก็ชอบใช้กำลังทุบตีเธอทุกวันทุกวันนะครับนั่นทำให้เธอเนี่ยก็อยู่กับเจมส์ไม่ไหวนะเธอเนี่ยจึงพยายามที่จะหนีไปจากเขาแต่เธอก็หนีไปไหนไม่รอดนะครับเพราะว่าตัวเจมส์เองเนี่ยก็พยายามไปตามเธอกลับมาจนได้นะแล้วระยะเวลาผ่านไปได้สักพักหนึ่งนะครับจู่ๆวันหนึ่งเนี่ยเธอก็ป่วยแล้วก็เข้าโรงพยาบาลไปแต่ปรากฏว่าไออาการป่วยของเธอเนี่ยมันไม่น่าสนใจเท่าไหร่หรอกไอที่น่าสนใจก็คือหมอตรวจพบว่าเธอเนี่ยกำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับซึ่งตอนนั้นเธอมีอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นเองไอการที่เธอตั้งท้องแบบนี้นะครับเธอมองว่ามันกลายมาเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเธอก็ว่าได้จากแต่เดิมที่เธออยู่โดยที่รู้สึกว่าเธอไม่เป็นที่ต้องการของครอบครัวแล้วก็เธอเนี่ยโดนสามีทุบตีนะครับเธอกลับมองว่าการที่มีลูกแบบนี้เธอมองว่าลูกคือสิ่งที่จะมาปลดปล่อยชีวิตเธอเป็นความหวังในการใช้ชีวิตของเธอจนสุดท้ายนะครับลูกสาวของเธอก็ได้เกิดมา มีชื่อว่า amber เกล เบนเนตในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หลังจากนั้นมานะครับ เธอก็สามารถสลัดหลุดจากเจมส์เบนเนตมาได้นะครับ แล้วเธอก็พาลูกสาวของเธออย่างแอมเบอร์นะครับ ไปมีสามีใหม่อีกคนหนึ่งนะ โดยที่มีชื่อว่าแลรี่ แต่มันก็เหมือนหนีเสือปะจระเข้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วการที่มาอยู่กับแลรี่คนนี้เนี่ย เขาไม่ได้ชอบทำร้ายร่างกายก็จริง แต่เขาเป็นพวกชอบทำร้ายจิตใจนะครับ ชอบพูดชอบว่าชอบด่าต่างๆนานา จนสุดท้ายนะครับบอยเยอร์ก็ได้พาแอมเบอร์ที่มีอายุเพียงแค่สามขวบเองนะครับ ย้ายไปอยู่ที่แคโรลเคาน์ตี้ในรัฐจอร์เจียนะครับ ที่นั่นเองนะครับบอยเยอร์เนี่ยได้ร่วมมือกับเลเกิลที่เป็นนักจิตวิทยาคนเดิมนะครับ เขียนหนังสือเกี่ยวกับประสบการณ์เหนือธรรมชาติของเธอนะ ซึ่งในช่วงเวลานั้นเองนะครับ เธอเนี่ยก็พยายามที่จะตั้งตัวสร้างตัวใหม่มีอาชีพอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากตอนแรกที่เมื่อกี้ใช่ไหมครับ มีการไปเขียนหนังสือเรื่องประสบการณ์เหนือธรรมชาติของเธอ เธอก็ไปไปทำงานเป็นพนักงานพิมพ์ดีด แล้วในช่วงเวลานั้นเองเธอก็ได้รู้จักกับผู้ชายอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเดวิดเฮอริน โดยที่นายเดวิดคนนี้นะครับก็มีลูกสาวติดมาเหมือนกัน โดยที่มีอายุไล่เลี่ยกันกับแอมเบอร์ลูกสาวของเธอเลย และทั้งคู่ก็ได้คบหากันและก็ย้ายมาอยู่กันที่รถเทรลเลอร์ของเธอนั่นเอง ซึ่งตัวเดวิดเองเนี่ยก็มีหน้าที่ดูแลลูกๆนะครับ ส่วนตัวบอยเยอร์เองเธอก็ออกไปทำงานหาเลี้ยงครอบครัว ครอบครัวก็ดูเหมือนกับจะดีจะมีความสุขไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเดวิดคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีประวัติการชอบทุบตี ชอบทำร้ายจิตใจหรือมีประวัติในการทำอะไรเลย ทุกๆอย่างเนี่ยเป็นไปได้กำลังดี เป็นไปได้สวยเลยทีเดียว แต่พอมาในวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ ก็มาเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่เลวร้ายขึ้นกับแอมเบอร์ ซึ่งในวันนั้นเองนะครับ คนที่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มันก็มีเพียงแค่ตัวของแอมเบอร์ที่เสียชีวิตไปแล้ว และตัวผู้ที่เป็นผู้ต้องสงสัยก็คือแม่ของเธอเองอย่างบอยเยอร์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะต้องไปฟังกันต่อนะครับว่ามันจะมีการพิสูจน์ยังไงเกี่ยวกับคดีนี้ว่า เอ๊ะ เธอเนี่ยทำจริงหรือเปล่า และมีใครที่จะเข้ามาให้ปากคำ หรือจะมีทฤษฎีอะไรมาพิสูจน์ว่าจริงๆแล้วบอยเยอร์เธอไม่ได้ทำความผิด เดี๋ยวเราต้องไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคสวันนี้ครับ
ในช่วงปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง บอยเยอร์ก็ได้ออกเดทกับหนุ่มที่มีชื่อว่าเดวิด ตามที่เดมอนได้เล่าไปก่อนหน้านี้แล้ว และก็อย่างที่รู้กันดีว่าสองคนนี้เนี่ยอาศัยอยู่ในรถบ้าน โดยตัวของเดวิดเองเนี่ยก็มีลูกติดอยู่คนหนึ่ง ในขณะเดียวกันตัวบอยเยอร์เองเนี่ยก็มีแอมเบอร์ลูกสาวของเธอที่ดูเหมือนจะไม่ค่อยเป็นปกติสักเท่าไหร่ และทุกครั้งเวลาที่บอยเยอร์ได้ออกไปทำงานข้างนอก ก็มักจะฝากลูกสาวไว้ให้กับเดวิดเนี่ยช่วยดูแล และเธอเนี่ยก็ได้ย้ำกับเดวิดเสมอว่าลูกสาวของตัวเองหรือว่าแอมเบอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเด็กทั่วๆไป ซึ่งถ้าหากว่าเป็นเด็กทั่วๆไปหรือว่าเป็นลูกของตัวเดวิดเอง การที่ปล่อยให้เด็กนั่งวาดรูป โดยที่ไม่ต้องมีใครดูแลเนี่ยมันก็ยังพอเป็นไปได้ แต่มันจะแตกต่างกับเอมเบอร์ลูกสาวของเธอ ที่ต้องการคนดูแลแล้วก็เอาใจใส่เป็นพิเศษ แล้วก็ได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าบาดแผลร่างกายตามตัวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติที่เกิดจากเด็กที่อยู่ในช่วงวัยกำลังซุกซนแต่ก็ให้ช่วยระวังหน่อยอะไรทำนองนี้ แล้วมันก็มาถึงวันเกิดเหตุวันที่ สิบสี่ เมษายน โดยวันนั้นเองบอยเยอร์ก็จะต้องออกไปทำงานที่บ้านของจินนี่ ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเธอเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นเหมือนกับคนเขียนหรือว่าคนคอยแปลบทความอะไรทำนองนี้ให้กับจินนี่ โดยจินนี่ได้จ้างเธอชั่วโมงละห้าดอลลาร์เธอก็ออกไปตามปกติ แล้วก็ได้ฝากลูกสาวเอมเบอร์ไว้กับเดวิดเนี่ยช่วยดูแลเหมือนเดิม แล้วจู่ๆในขณะที่บอยเยอร์กำลังนั่งพิมพ์งานอยู่เนี่ยก็ได้รับสายจากเดวิด แล้วเดวิดเนี่ยก็บอกว่าให้กลับมาที่รถบ้านด่วน เพราะว่ามีเรื่องด่วนมากๆนะเกี่ยวกับลูกสาวของเธอ เธอเนี่ยก็ได้รีบขับรถกลับมาที่รถบ้านทันทีโดยตัวเดวิดเนี่ยก็ได้เล่าเหตุการณ์ว่าแอมเบอร์เนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ จู่ๆเนี่ยก็นอนหลับไปแล้วก็หมดสติไปเลย ปลุกยังไงก็ไม่ตื่น เธอเนี่ยก็เลยได้วิ่งเข้าไปดูลูกสาวนะว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตัวของบอยเยอร์เองเนี่ยเธอก็ได้อุ้มลูกสาวขึ้นมาแล้วก็พยายามที่จะปั๊มหัวใจหรือว่าช่วยชีวิตเบื้องต้นอะไรทำนองนี้ แต่ตัวแอมเบอร์เองเนี่ยก็ไม่ฟื้นขึ้นมา ทั้งคู่เนี่ยจึงได้ตัดสินใจที่จะพาลูกสาวเนี่ยไปยังโรงพยาบาล พอไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยตัวของบอยเยอร์เองก็ค่อนข้างจะแสดงอาการเลย แล้วก็ตะโกนออกไปเลยว่าลูกสาวของฉันเนี่ยไม่หายใจไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ให้ทุกคนเนี่ยช่วยดูหน่อย แล้วก็ได้เข้าห้องฉุกเฉินไปและในช่วงที่ระหว่างแอมเบอร์เนี่ยอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วก็พยาบาลเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูในส่วนของเดวิดกันบ้างนะ เดวิดเนี่ยก็ได้พูดแค่ว่าขอโทษขอโทษกับบอยเยอร์ ตัวเธอเองเนี่ยก็เลยสงสัยนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาว ทั้งๆที่ก็ฝากให้ดูอยู่แล้ว แล้วก็กำชับไว้อย่างดีว่าลูกเนี่ยต้องการคนดูแลอย่างใกล้ชิด ตัวเดวิดเองเนี่ยก็บอกว่าก็ปล่อยให้แอมเบอร์เนี่ยได้นั่งเล่นอยู่ในรถบ้าน ส่วนตัวของเขาเองเนี่ยก็ออกมานอกรถนะ แล้วก็จู่ๆสักพักเนี่ยก็ได้ยินเสียงแอมเบอร์เนี่ยล้มแล้วหัวฟาดอย่างจังเลย ซึ่งเขาก็คิดว่ามันน่าจะไม่เป็นอะไรมากอะไรทำนองนี้ เพราะว่าหลังจากนั้นตัวของแอมเบอร์ก็ได้ใช้ชีวิตปกติ เขาก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร นี่ก็คือเป็นสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นสาเหตุก่อนหน้านี้ แล้วตัวเดวิดเองก็ไม่ได้บอกบอยเยอร์ด้วยว่าเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น มันก็เลยไม่ได้มีการพาลูกเนี่ยไปตรวจเช็ค และอีกอย่างหนึ่งก็คือร่างกายของแอมเบอร์มันก็จะมีรอยฟกช้ำอะไรตามตัวบางอย่าง ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ทั้งตัวของบอยเยอร์กับเดวิดเนี่ยก็มองว่ามันน่าจะเป็นร่องรอยบาดเจ็บหรือว่าช้ำจากการที่เด็กเนี่ยเล่นซนมากกว่าก็ไม่น่าจะมีอะไร แต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยก็ได้เข้ามาแล้วก็มาสืบนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับแอมเบอร์กันแน่ แต่จะว่าไปเนี่ยเรื่องนี้มันก็น่าสงสารนะ เพราะว่าหลังจากที่ลูกสาวของเธอได้เสียชีวิตลง ตัวของบอยเยอร์เองก็ถูกจับกุมตัวอยู่ เธอเนี่ยไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งที่จะไปงานศพลูกสาวของตัวเองด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคนในหมู่บ้านก็ค่อนข้างที่จะแอนตี้เธอมากๆ และพอตัดกลับมาที่ทางตำรวจบ้าง พอมีการจับกุมตัวปุ๊บเนี่ยก็ต้องมีการสืบหาพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยเด็กเนี่ยเสียชีวิตได้ยังไง มันเกิดจากการที่ถูกทารุณกรรมหรือเปล่า ก็อันดับแรกเลยเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปในที่อยู่ของทั้งคู่ก่อนนะ และอย่างที่บอกไปว่าตัวของบอยเยอร์เองเนี่ยได้อาศัยอยู่ในรถบ้านของเดวิด และในขณะเดียวกันตัวของเธอเองก็มีอพาร์ตเมนต์แยกออกไปด้วย ทางตำรวจเนี่ยก็เลยได้เข้าไปบุกค้นสถานที่ทั้งคู่เลยนะ โดยไปดูที่แรกก่อน นั่นก็คืออพาร์ตเมนต์ของเธอ ตำรวจเนี่ยก็ได้ไปพบกับเข็มขัดเส้นหนึ่ง ซึ่งขนาดของมันเนี่ยก็ถ้าตีลงมาที่มือแล้วมันก็ดูเหมือนเป็นรอยที่มันเทียบเท่ากับรอยที่อยู่บนร่างของเอมเบอร์เลย ตำรวจเนี่ยก็สันนิษฐานว่าเรื่องราวนี้เนี่ยนะมันน่าจะต้องถูกทารุณกรรมจากพ่อและแม่เด็กอย่างแน่นอน ทีนี้เนี่ยตำรวจก็ได้ไปค้นที่รถบ้านของเดวิดต่อ แต่ก็ไม่ได้พบอะไรที่น่าสงสัย แต่ตอนนั้นเองเนี่ยกระแสเนี่ยมันก็ไปแล้วนะว่าแม่เนี่ยทำร้ายลูก รวมถึงตำรวจเนี่ยก็เก็บเข็มขัดชิ้นนั้นไปเป็นหลักฐาน แต่ความน่าแปลกก็คือว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีการตรวจ ดี เอ็น เอ หรือลายนิ้วมือหรืออะไรเลยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าฝนเป็นตำรวจเนี่ยเวลาที่เก็บเข็มขัดที่มันมีขนาดแล้วมันตีแล้วมันเกิดรอยเทียบเท่ากับรอยบนตัวของเอมเบอร์เนี่ยมันก็น่าจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ สักหน่อยนะว่าเออเนี่ยมันใช่หรือเปล่า เพราะไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นเข็มขัดที่แม่ไม่ได้ใช้ตีลูกก็ได้ แต่ตำรวจเนี่ยก็ไม่ได้พิสูจน์ข้อนี้ต่อ แต่กลับเอาอันเนี้ยไปเป็นหลักฐานแล้ว คือเหมือนกับประมาณว่าตำรวจเนี่ยเชื่อไปแล้วนะว่าแม่เนี่ยทารุณลูก ในขณะเดียวกันเนี่ยพอย้อนกลับมาตรวจที่รถบ้านก็ไปเจอถังขยะในห้องครัวของรถบ้านเดวิด ซึ่งตำรวจเนี่ยก็พบทิชชู่เปื้อนเลือดนะ พอเอาไอ้ทิชชู่ตัวนี้ไปตรวจเนี่ยก็พบว่าเป็นเลือดของแอมเบอร์จริงๆ พอเรื่องราวเป็นแบบนี้เดวิดเนี่ยก็ได้ให้ปากคำกับตำรวจว่าอ๋อทิชชู่นี้เนี่ยผมเนี่ยใช้ไปซับเลือดของแอมเบอร์เองแหละ เพราะว่าวันที่แอมเบอร์ล้มก็มีเลือดไหลออกมาอะไรทำนองนั้น จนท้ายที่สุดเนี่ยตำรวจที่นั่นเนี่ยก็ได้ตั้งข้อหาทารุณกรรมเด็กทั้งตัวบอยเยอร์แล้วก็ตัวของเดวิด เหตุที่เขาตั้งแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันมีพยานแวดล้อมอะไรใดๆต่างๆเนี่ยชี้ว่าสองคนนี้เนี่ยอาจจะมีส่วนรู้เห็นในการทำร้ายเด็กคนนี้ เพราะว่าเวลาสัมภาษณ์คนนึงก็พูดอย่างนึง อีกคนนึงพูดอย่างนึง เขาก็เลยเนี่ยได้ตั้งข้อหาไปกับทั้งคู่ ในขณะเดียวกันเนี่ยระหว่างที่ตำรวจได้เก็บพยานหลักฐานในสถานที่เกิดเหตุแล้ว ก็ยังมีการพิสูจน์ร่างของหนูน้อยเอมเบอร์ด้วย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยแพทย์ชันสูตรเนี่ยเขาเนี่ยก็ได้ให้ความเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่อุบัติเหตุครั้งเดียวก็คือช่วงที่แอมเบอร์ได้ได้ล้มไป สองสาม วันก่อนหน้าที่จะเสียชีวิตเนี่ยแล้วจู่ๆจะทำให้เสียชีวิตกระทันหันได้ มันจะต้องได้รับการบาดเจ็บหรือว่าการทำร้ายอะไรบางอย่าง หรือศีรษะได้รับการกระแทกอย่างรุนแรงซ้ำๆหลายๆ ครั้งจนทำให้เสียชีวิตเนี่ยอันนี้มันดูเป็นไปได้มากกว่า มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่ล้มครั้งเดียวแล้วถึงขั้นตายได้นะนี่คือความเห็นของแพทย์ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยทั้งแพทย์แล้วก็ทางตำรวจเนี่ยเขาก็มองว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผู้ปกครองก็ดูแลเด็กไม่ดีด้วยเพราะว่าถ้าหากว่าย้อนกลับไปหลายวันก่อนหน้านี้ที่แอมเบอร์ได้ล้มจริงเนี่ยมันก็จะมีร่องรอยช้ำหรือฟกช้ำรอยปูดนูนเขียวตำรวจเนี่ยก็มีการมองว่าเดวิดในฐานะที่ดูแลเด็กคนนี้ก็ควรที่จะพาเด็กเนี่ยไปหาหมอหรือเปล่านะหรือไปตรวจเช็คนะไม่ใช่ปล่อยแล้วก็เลี้ยงไว้แบบนี้โดยที่แบบไม่ได้ดูเลยว่าการที่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อร่างกายเด็กยังไงคุณหมอเนี่ยก็ยังได้ให้ความเห็นเพิ่มเติมอีกว่าตัวของเด็กเองเนี่ยถ้าหากว่าได้รับการตบหรือกระทบกระเทือนทางศีรษะแบบโดนฟาดอย่างแรงๆเลยเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรกเนี่ยเด็กเนี่ยจะยังคงมีอาการปกติอยู่แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะเริ่มแสดงอาการผิดปกติแล้วแต่ในขณะเดียวกันเดวิดคนที่ดูแลน้องเขาก่อนที่น้องจะเสียชีวิตก็บอกว่าเธอเนี่ยก็มีอาการมึนงงแปลกๆก็เลยไปนอนพอไปนอนเสร็จก็ปลุกไม่ตื่นเลยซึ่งอันนี้เนี่ยคำให้การของคนดูแลเด็กกับคุณหมอเนี่ยมันยังคงขัดแย้งกันอยู่ด้วย ในขณะเดียวกันเนี่ยทั้งตำรวจและคุณหมอเนี่ยก็ยังโทษไปที่แม่ของเด็กด้วยนั่นก็คือบอยเยอร์นั่นเองว่าถึงแม้ว่าในช่วงระยะเวลากลางวันเนี่ยไม่รู้ว่าลูกจะโดนอะไรมาบ้างแต่การที่ลูกมีรอยฟกช้ำดำเขียวในฐานะที่คนเป็นแม่ก็ควรที่จะพาลูกไปเข้ารับการรักษาหรือเปล่านะมันก็เลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยโดนตั้งข้อกล่าวหาอันนี้เกิดขึ้นและในขณะเดียวกันก็คือมันมีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งในวันที่ สิบสี่ เมษายนวันที่เกิดเหตุเนี่ยแหละเดวิดเนี่ยแทนที่เห็นว่าเด็กมีอาการผิดปกติควรที่จะพาเด็กไปโรงพยาบาลเขาเนี่ยกลับรอนะโทรหาให้บอยเยอร์กลับบ้านแล้วบอยเยอร์เนี่ยค่อยพาไปโรงพยาบาลซึ่งอันนี้เนี่ยเขาก็มองว่าเออมันก็แปลกนะทำไมถึงไม่พาเด็กไปโรงพยาบาลเลยในช่วงที่เด็กเนี่ยมีอาการผิดปกติ แล้วก็หลายคนหรือคนในหมู่บ้านเวลาที่เขาได้รับรู้ข่าวนี้เขาก็มองว่าสองคนนี้ก็แปลกๆหรือตัวเดวิดเองเนี่ยก็ผิดด้วยตรงที่ว่าทิ้งช่วงระยะเวลาเนี่ยให้สายเกินกว่าที่จะช่วยชีวิตเด็กคนนี้ไว้ได้และที่สำคัญเวลาที่เกิดเหตุผิดปกติในบ้านถ้าไม่รู้จะพาไปโรงพยาบาลยังไงการโทรหาตำรวจเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะแต่เดวิดเนี่ยกลับไม่ทำซึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยคนในเมืองเนี่ยเขาก็แบ่งย่อยออกเป็นสองกลุ่มเนาะคนกลุ่มแรกเนี่ยก็มองว่าหน้าที่นี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่จะต้องดูแลลูกให้ดีมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของแม่หรือเปล่าแม่เนี่ยไม่ควรที่จะปล่อยปละละเลยแล้วก็เอาฝากลูกไว้กับคนนู้นคนนี้ทีแล้วพอเขาเลี้ยงไม่ดีแล้วก็เกิดเป็นข่าวขึ้นแล้วก็บางคนเนี่ยก็มองว่าตัวเดวิดเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนที่นิสัยดีแล้วก็อ่อนโยนมากๆเขาเนี่ยไม่น่าจะทำร้ายเด็กได้ลงคออ่ะหลายคนเนี่ยก็มองว่าแบบนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยเรื่องราวเนี่ยมันก็จบลงตรงที่ว่าบอยเยอร์เนี่ยจะต้องไปอยู่ในคุกนานถึงสามปีเลยทีเดียวในข้อหาทารุณกรรมลูกตัวเองจนถึงขั้นเสียชีวิตแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของเดวิดก็ได้โทษทารุณเด็กเหมือนกันเพราะว่าปล่อยปละละเลยเด็กจนเด็กเนี่ยเสียชีวิตแต่ก็ติดคุกเพียงแค่หกเดือนนะซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยก็มีคนเนี่ย ลือกันด้วยเหมือนกันว่าตัวเดวิดเองเนี่ยรู้จักกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในที่แห่งนั้น แล้วก็มีการให้ปากคำที่มันค่อนข้างที่จะช่วยกัน แล้วก็ป้ายความผิดไปให้บอยเยอร์คนเดียว ซึ่งอันนี้เนี่ยทางทนายความของตัวบอยเยอร์ก็พยายามที่จะสู้สุดฤทธิ์เหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วในวันที่เสียชีวิตเนี่ยแม่เนี่ยไม่ได้อยู่กับลูกเลยด้วยซ้ำมันก็ค่อนข้างที่จะไม่แฟร์ถ้าหากว่าแม่เนี่ยจะต้องโดนข้อหาคดีฆาตกรรมลูกตัวเองด้วยนะแล้วจนกระทั่งปัจจุบันนี้เนี่ยตัวของบอยเยอร์เนี่ยเธอเนี่ยก็ยังต้องถูกคุมขังอยู่นะ ซึ่งตอนที่เธอเข้าคุกไปเนี่ยเธออายุเพียงแค่ ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเราเนี่ยนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้เนาะ
เพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วตัวของพลังจิตเนี่ยมันมีผลอะไรกันนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแม่ก็อยู่กับสามีใหม่พาลูกไปให้เขาเลี้ยงดูให้ในระหว่างที่ตัวเองไปทำงาน แต่มันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่ถ้าหากว่าเชื่อเรื่องพลังจิตก็คือว่าลูกสาวของเธอเนี่ยมันจะมีรอยช้ำเยอะแยะมากมายเนาะ เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุปุ๊บมันก็จะมีคนบางกลุ่มเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยแม่เนี่ยจะต้องใช้พลังจิตทำร้ายลูกหรือเปล่า กับอีกกรณีนึงก็คือทั้งแม่แล้วก็ทั้งสามีใหม่เนี่ยอาจจะทำร้ายลูกแต่ว่าไม่บอกตำรวจค่ะ
ใช่ก็เท่ากับว่าอะถ้าประเด็นแรกก็คือว่าเรื่องราวการใช้พลังจิตของเธอเนี่ยก็อันนี้เธอมีจริงหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าประเด็นที่สองก็คือไอ้การที่เธอมีพลังจิตไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับการที่ลูกเธอเสียชีวิตเนาะ
คือมันก็อันนี้คือจากที่ฝนไปอ่านเพิ่มเติมมานะ จากที่ฝนได้เล่าไปเนี่ย
อืม
หลายคนอาจจะมองว่าพลังจิตมันอาจจะสืบทอดต่อกันได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แล้วบางทีเด็กอาจจะยังควบคุมพลังจิตเองไม่เป็น ก็เลยซนย้ายข้าวของ แล้วก็ทำให้ตัวเองบาดเจ็บ
อืม
อืม
ก็เหมือนในหนังเนี่ย
คือจริงๆเรื่องนี้เนี่ย ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องเหนือธรรมชาติไปเลยอ่ะ มันเหมือนหนังผีเรื่องนึงเลยค่ะ
หมายถึงว่าเหมือนในหนังผีหรือว่าเรื่องนี้มันดูเหมือนกับเป็นหนังผี
หนังสยองขวัญ เรื่องนี้มันเหมือน เพราะว่าแบบแม่ก็ไม่ได้ทำ
อ๋อ
และแม่ก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วย แล้วลูกจะตายได้ยังไงอะไรเงี้ย แต่ถ้ามองในพื้นฐานความเป็นจริงเนี่ย
อืม
ฝนว่ามันคือการทารุณกรรมเด็กในครอบครัวเนี่ยแหละ แต่เขาไม่ได้บอก เพราะว่าช่วงที่สองคนนี้ถูกจับเนี่ย
อืม
นอกจากจะมีพยานแวดล้อมอะไรใดๆต่างๆแล้ว มันก็จะมีเรื่องของการที่นักจิตวิทยาเนี่ย เขาได้เข้ามาสัมภาษณ์ เขาได้เข้ามาเหมือนกับเขาทำอะไรอะพูดคุยและพยายามถามเรื่องอื่นๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้เลยเช่นสองคนนี้มีความสัมพันธ์กันทางทวารหนักหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยฝนก็ไม่ได้เอามาใส่ในดีเทลของคลิปมากขนาดนั้นนะว่าหมอถามอะไรบ้าง แต่เขาเนี่ยพยายามที่จะพูดให้เราอะเข้าใจว่า อ๋อ คือเหมือนพยายามหาเหตุผลนะว่าสองคนเนี่ยมันต้องใช้ความรุนแรงแน่ๆเลย
อืม
แล้วเผลอๆเนี่ยก็เลยแบบมีการเอามาใช้กับลูกด้วย เป็นคดีที่ตอนแรกเนี่ยมันก็คิดได้สองแง่สองงามเนาะ เอาเป็นว่าถ้ามีความคิดเห็นยังไงนะคะ ก็ลองพิมพ์มาพูดคุยกับพวกเราได้นะคะ
แล้วเดี๋ยวถ้าใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปไปเที่ยวญี่ปุ่น อี พี สามของเราเนี่ยสามารถไปดูได้ที่หน้าลิงก์เลยนะดูพวกเราในมุมอื่นกันบ้างแล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำ อี พี สี่ ต่อลงกันด้วยนะครับ
ถ้าอย่างนั้นมันจะมีถึงกี่ อี พี อะคะ
ไม่รู้เหมือนกันยังทำไม่เสร็จ
ตัดไปเรื่อยๆใช่ไหม
ยังทำไม่เสร็จ
ปรับไปเรื่อย
ใช่แล้วครับ แล้วเดี๋ยวไปรอติดตามกันต่อในมีอะไรมาโม้เนาะ เพราะว่าก็เตรียมเรื่องไว้รอเล่าให้กับทุกคนฟังกันแล้ว ตอนนี้เราพยายามลงทุกอาทิตย์แล้ว นี่ลงติดต่อมา สาม อี พี แล้ว
ๆอืม
เออ ก็เพื่อนๆก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ ทุกวันพฤหัสหรือวันศุกร์นะอืม
ว้าวแล้วอาทิตย์นี้เรื่องอะไรคะแอบบอกได้ไหม
เดี๋ยวรอให้ไปดูเอง
อ่าให้ไปดูเองนะคะ
ใช่ แล้วไว้เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับ ในลึกลับจับมาเล่าเนี่ย เพื่อนๆก็รอติดตามกันในทุกวันอาทิตย์หรือว่าทุกคืนวันจันทร์นะครับ ก่อนจะลากันไปเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด subscribe ค่ะลืมอีกแล้วนะคะลืมเอง
แล้วสำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ